สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ วันนี้มาดู random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าคุณนะคะได้ทำให้เขาเกิดอาการว้าวุ่นใจบ้างไหมนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ไปดูคลิปยาวๆของแพนได้ที่เพจโปรไฟล์นะคะ จะเป็นลิงก์กดเข้าไปนะคะ จะไปถึง YouTube จะเป็นคลิปยาวๆ เป็น random มีตั้งแต่ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีเยอะเลยนะ รายละเอียดเพียบนะคะ เข้าไปดูกันได้นะ ไปดู คุณทำให้เขาเกิดอาการว้าวุ่นบ้างหรือเปล่าคะ เขาเป็นคนที่ <laughs> มั่นใจในตัวเองสูง ว่าเขามีตัวเลือก เขาอยู่เฉยๆ เขาไม่ต้องทำอะไร มีคนเข้าหาเสมอๆ แค่แขวนตัวเองอยู่เฉยๆ คนเดินผ่านโต๊ะ คนเดินมาก็แอบยิ้ม แอบส่งสายตาให้กับเขา ซื้อกาแฟกาแฟมาฝากเขา ในกรณีที่อยู่ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนมักจะยื่นความเสน่หาให้กับเขานะ เขารู้สึกชัดเจน แล้วรู้สึกแบบตัวโต ตัวพองแบบมีแต่คนอยากที่จะได้เขาไปเป็นคู่ครอง อืม เขารู้สึกแบบนั้น แล้วยังไง แล้วส่วนตัวคุณน่ะ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าทำไมอ่ะ เขารู้สึกไม่โอเคเลยอ่ะ ไม่โอเค หมายความไง คุณเป็นสเต็ง คุณไม่ได้สนใจเขา คุณไม่ได้เข้าหาเขา คุณไม่เคยที่จะไปส่องอะไรกับเขามากๆ อาจจะส่องเหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้เม้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาว่ามีตัวเลือกเยอะหรืออะไร คุณจะกระดีกระดากตามก็เปล่า แล้วคุณก็เงียบๆ คุณก็อยู่ในที่ของคุณ นั่นแหละ อาการแบบนี้ทำให้เขาเกิดอาการว้าวุ่นใจเป็นเดทอะแบบทำไมอะไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลยอะคนอื่นต้องเข้ามาคอมเมนต์ดิ ต้องเข้ามาเป็นแบบอยากจะได้ความสัมพันธ์จากเขา ไม่ใช่นิ่งแบบนี้ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าไปคุยกับเขาด้วย เออ บางครั้งก็หายไปเลย ก็คือถ้าเขาไม่ทักมาคุณก็อยู่ได้ ทั้งๆที่จริงๆใจก็อยากให้เขาทักนั่นแหละ แต่ก็คือหมั่นไส้ไง มีคนทักเยอะแล้วไง แค่ฉันไม่ทักก็คงไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวถ้าฉันทักไปก็เล่นใหญ่เบอร์แรงอะไรเงี้ยนะ วาย เขารู้สึกว่าคุณน่ะทำให้เขาว้าวุ่นใจสองดาบ เพราะอะไร เพราะความที่คุณเป็นคนที่ชัดเจนแบบเนี้ย ดุดันชัดเจน คือหมายถึงว่าไม่ดราม่า ไม่อะไร ไม่รู้สึกรู้สา จริงๆรู้สึกแหละนะ แต่ก็ต้องทำเป็นสนใจตัวเอง ไม่เข้าไปวุ่นวายกับเขาเยอะๆ เขาก็รู้สึกแปลกไง มีคุณคนเดียวอะที่ไม่เคยวิ่งเข้าหาเขาเลย ทำให้เขาเกิดอาการคิดถึงและอีกอย่าง เขากลับสลับฝั่งไปส่องคุณ แล้วก็รู้สึกว่ามีคุณน่ะ เวลาคุณเปิด Public ใช่ไหม มีคนเข้าไปคอมเมนต์กับคุณน่ะ ค่อนข้างเยอะ เยอะเลย